นึกถึงตอนเป็นเด็ก ตอนเป็นเด็กนี่วิ่งเล่นกันกับพี่ชาย พ่อแกก็ป้อน แล้วก็หิวข้าวก็วิ่งกลับมาป้อนข้าว โตขึ้นก็ เวลาจะไปไร่ไปสวนก็จะมีจักรยานคันหนึ่ง แล้วก็มีสาลี่พ่วงท้าย ก็จะมีพ่อ มีแม่ มีผม มีพี่ชาย นั่งในสาลี่ไป พ่อแกก็ปั่นจักรยานขึ้นเขา ขึ้นเนินนะสมัยก่อน ขึ้นไปทำไร่ แกก็ไปทำหลังคามุงให้ลูกอยู่ พอจะหิว พอถึงเวลาหิวข้าว แล้วก็ไปหาปลาจากคลองมาให้ลูกชาย สองคนกิน พอโตอีกหน่อยนึงก็ อยากได้รถ อยากได้บ้าน แกก็ทำให้ อาหารนี่ไม่กับข้าวไม่เคยอด มีหมูได้กินหมู มีเนื้อได้กินเนื้อ ก็อยู่กันมาเรื่อย ไปทำงานจนโตเป็นหนุ่ม ก็ออกเรือนให้พี่ชาย ไป ทุกวันนี้พี่ชายก็ อยู่ได้ รวยแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาจะกลับมาดูแลแกอีก เมื่อก่อนนี่ ทำงานทุกอย่าง ก็แกก็ดูแลดี จนโต ทีนี้พอถึงเวลาป่วยแล้วต้องมาดูแลท่าน เมื่อก่อนท่านจะอุ้ม ป้อนข้าว บางวันวันนั้นลูกอยากกินไข่ดาว พ่อก็เอาไข่มาทอด พ่อก็เอามา 5-6 ลูกก็ทอดทีเดียวเลยนะ ไปกินไข่ดาวอ่ะ <laughs> ทอดให้เป็นให้ลูกชายสองคนกิน แม่มาเห็นนะ โอ้ ทอดไข่อะไรน่ะ เขาก็ทอดไข่ดาว ไข่ดาวก็ใส่ทีละลูก ไม่ใช่ใส่ทีเดียวพร้อมกัน แต่พ่อแกก็ทำ แล้วก็กินพร้อมกันนั่นแหละ กินไข่ดาวอย่างนั้นแหละ นึกถึงอดีตแต่ก่อนก็ จะมีพ่อเราถึงได้โตขึ้นมาทุกวัน มาเล่าประสบการณ์ แต่แม่ผมก็เสียแล้วแหละ เหลือพ่อคนเดียวนี่แหละ พอดีพ่อแกไปได้แม่น้า ไปได้แม่เลี้ยง ไปเลี้ยงลูกเขา3 คน เลี้ยงลูกเขาโตมาแล้วนะ เลี้ยงลูกเขาจนโตสร้างบ้าน สร้างที่อะไรให้เขา ทีนี้พ่อหมดสภาพแล้วไง เขาก็เลยไม่เอา แต่ผมเป็นลูกอะ ลูกแท้ๆนะ ผมก็ต้องไปเอามา ดูแลท่าน อย่างดีที่สุดเท่าที่จะดูแลได้ ตามอัตภาพ เพื่อให้ท่านได้อยู่กับเรานานๆและทดแทนบุญคุณที่ท่านเคยเลี้ยงเรามา ส่วนชีวิต ที่ผ่านมา มันก็เป็นประสบการณ์ของแต่ละคนของแต่ละชีวิต เราว่ากันไปแต่เราเป็นลูกเราก็ต้อง ดูแลท่านตอนเฒ่าแก่ ตอนเฒ่าแก่ แต่นี้ก็เป็นสุขแล้ว ใครมีพ่อมีแม่ที่ แก่ชราก็พยายามดูแลท่านด้วยนะเจ็บไข้ไม่สบายป่วยนี่คือพระอรหันต์ คนแรก ก่อนที่จะไปทำบุญตักบาตรกับพระก่อนที่จะไปให้ข้าวอร่อยอร่อยอาหารดีๆไปถวายทำบอกทำบุญกับพระ นึกถึงบิดามารดาของเรา ผู้ยังอยู่ตอนนี้ด้วยทำให้เขาให้ดีที่สุด ขอฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ